สวยงาม ออกแล้วครับ เต็มที่นี่ครับ ช้าง อันนี้ช้างอะไรเอ่ยนะครับ นี่สวยมากนี่ สีออกชมพูอ่อนๆ หอมมากครับ อยู่ใกล้ๆหอมหอม กลิ่นเขาหอมนะครับ มีช้างกระช้างเผือก นี่ช้างเผือก นี่ช้างเผือก ช้างกระช้างเผือก สวยๆ อันนี้กำลังติดดอก นี่ครับ ช้างแดง
รากไม่แห้งพอเลย
ช้างแดง นี่ช้างแดง นะครับ อันนี้ช้างกระ สวยมาก สวยจริงๆ ช้างกระช้างแดง ช้างกระช้างแดงดูครับนี่ สวยมากช้างเผือกนะครับ นี่ดู ดูดอกเขาครับ กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากนะครับ อันนี้ออกเต็มแล้วนะครับ นี่ กลิ่นหอมนะครับ ดู แล้วก็มีดอกสีนี้ เออ สีม่วงนะครับ ดอกสีม่วงสวยมาก นี่ เข้ามาด้านในนะครับ สวยมากนะครับ กลิ่นหอมมากครับนี่ กลิ่นหอม กลิ่นหอมนะครับ บอกแล้วถ้าเขาออกเต็มนะครับ นี่ ออกเต็ม ออกเต็มแล้วนะครับ ออกเต็มแล้วดูครับ สวยมาก นี่ ช้างกระช้างแดงนะครับ สวยมาก อืม ช่อใหญ่ๆ ช่อใหญ่ๆ เห็นไหมครับ สวยมาก เห็นไหมครับ นู้นยาวเข้าไปข้างในนะครับ ดูนี่ ช้างกระช้างแดง นี่กำลังแตกเลยนะครับ นี่ดูช่อเขา สวยมาก สวยเห็นไหมครับ ดูช่อเขานี่ เห็นไหม ช้างกระนะครับ ประเภทช้างกระนะครับ ก็จะมีช้างแดงช้างเผือก สวย นี่กำลังติดดอกนะครับ สวยมาก นี่นะครับ เขาก็จะมาตกแต่ง นี่ดูนะครับ ช่อดอก ช่อดอกดูครับ สวยนะครับ กล้วยไม้ วันนั้นพามาดูแล้วแต่ดอกมันยังไม่เยอะเนาะ วันนี้ดอกเยอะมากนะครับ นี่ดอกเยอะมาก นี่กำลังแตกเลยนะครับ นี่ช้างเผือก นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นช้างกระช้างเผือก นะครับ
อืมสีแดงเออ
นี่ ช้างกระช้างเผือกสวยไหมครับ นี่ต้นเล็กๆนะต้นไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ออกดอก ออกดอกอันนี้สามช่อสวยๆเลย นะครับ นี่สามช่อสวยๆ ดูกันครับ ดูช่อเขานี่ เห็นไหม ดูช่อครับ สวยมาก นะครับ สวยมาก นี่ เห็นไหมครับ ช้างแดง ช่อเขาสวย นะครับ รดน้ำเป็นประจำนะครับ อันนี้อาจารย์ท่านไม่มีเวลารดน้ำ นะครับ ไม่มีเวลารดน้ำ ถ้าได้รดน้ำนะครับ เขาจะงามมาก นี่ อันนี้อยากใหญ่ขึ้น <laughs> โอ้ย อยากใหญ่ขึ้นนะครับ ดูช่อนี้ ช่อนี้ อืม สวยมากนะครับ ช้างกระช้างแดง นะครับ กับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ เอามาฝาก นะครับ เอามาฝากสวยๆครับ นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ กับกล้วยไม้ กล้วยไม้ช้างกระ นะครับ บรรยากาศดีๆสวยๆนะครับ ยามเช้าๆ ชอบมากช่อนี้ กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมมาก ครับ เดี๋ยวยังไงขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอากูกล้วยไม้สวยๆมาฝากกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โชคดีปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ